สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันเอ็ด เครื่องบินโดยสารสี่ลำได้เปลี่ยนอเมริกาและโลกนี้ไปตลอดกาล ชายฉกรรจ์สิบเก้า คนขึ้นเครื่องพร้อมกับมีดคัตเตอร์ธรรมดา ปฏิบัติการโจมตีประเทศที่มีอำนาจการรบมากที่สุดในโลก ในตอนนี้ฝ่ายสืบสวนต้องค้นหาให้ได้ว่าทำไมอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยราคาหลายพันล้านเหรียญสายลับและหน่วยจัดการการบินของอเมริกาจึงมองไม่เห็นถึงแผนการง่ายๆที่เจาะถึงช่องโหว่ของระบบได้ หายนะไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆ แต่มาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งเป็นผลของการตัดสินใจในช่วงเวลาต่างๆที่นำทุกสิ่งไปสู่หายนะ สหรัฐอเมริกา นิวยอร์ก ฐานทัพอากาศกริฟฟิธ สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา อเมริกาเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม ปฏิบัติการป้องกันประเทศฝึกซ้อมการป้องกันภัยที่เข้ามาได้จากบริเวณชายแดนของประเทศ
เราฝึกซ้อมกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ คุณจะเรียกว่าเกมสงครามก็ได้นะ
ผู้พันครับ
นาวาอากาศตรีบ๊อบมารับผิดชอบการโจมตีทางอากาศในตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เขารับผิดชอบเนื้อที่มากกว่า สองล้านห้าแสนตารางกิโลเมตรทางอากาศ ตั้งแต่วอชิงตัน นิวยอร์ก ครอบคลุมพื้นที่ถึงชิคาโกและตอนกลางของประเทศด้วย
เราฝึกซ้อมทุกขั้นตอนครับเพื่อพร้อมจะทำสงครามเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมัน จำเป็นมากๆเลย
บ๊อบไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีมของเขาต้องพร้อมจะรับมือกับการคุกคามจากนอกประเทศทุกๆชนิด สี่ร้อย กิโลเมตรห่างออกไป ผู้โดยสารเครื่องบิน ห้า คนเช็คอินจากสนามบินบอสตันโลแกน พวกเขาขึ้นเครื่องอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบิน หนึ่งหนึ่ง มุ่งหน้าไปสู่ลอสแองเจลิส โปรแกรมด้านความปลอดภัยเลือกสามคนจากกลุ่มนั้นมาตรวจเป็นพิเศษ แต่ทั้งหมดก็ผ่านไปได้โดยที่ไม่มีปัญหา อเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวนี้เป็นหนึ่งในเครื่องบินพาณิชย์กว่า ห้าพัน ลำ ที่อยู่บนท้องฟ้าในชั่วโมงถัดไป และชายที่รับภาระในการจัดการเครื่องบินเหล่านั้นให้ถึงที่หมายก็คือเบน สไลนี เขาทำงานด้านการกำกับการบินมากว่า สามสิบ ปี นี่เป็นวันแรกในฐานะผู้จัดการการบินขององค์การบริหารการบินแห่งประเทศหรือ เอฟ เอ เอ
ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลการบินในประเทศ ผมรู้สึกดีครับในวันแรกของการทำงาน ที่นี่
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที อเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินหนึ่งหนึ่งไต่ระดับความสูงขึ้นจากบอสตัน เป็นเที่ยวบินมุ่งหน้าไปทางตะวันตก เบตตี้อองเป็นผู้ดูแลผู้โดยสารหมายเลขสามในชั้นประหยัด เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารเพียงครึ่งเดียว งานนี้น่าจะสบาย แปดนาฬิกาสองนาที บ๊อบมาและทีมของเขาเตรียมพร้อมการฝึกระบบป้องกันทางอากาศ ไม่มีใครรู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วกับเที่ยวบินนี้ สิบห้านาทีหลังจากบินขึ้น
อเมริกันหนึ่งหนึ่งนี่บอสตันได้ยินไหม
วิทยุการบินของบอสตันเสียการสื่อสารกับเที่ยวบิน
อเมริกันหนึ่งหนึ่งนี่บอสตันได้ยินหรือเปล่า
แม้จะพยายามติดต่อเที่ยวบินนั้นกว่าสิบนาทีแต่ไม่มีการตอบกลับเลย มีเที่ยวบินหลายพันเที่ยวบนท้องฟ้าแบบนี้ทุกวันนี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ศูนย์ควบคุมได้ยินเสียงประกาศจากห้องนักบิน
มีเครื่องหลายเครื่องขวางทางอยู่ให้คอยอย่างสงบแล้วทุกคนจะปลอดภัยเรากำลังจะกลับไปที่สนามบิน
ข้อความนั้นพูดกับผู้โดยสารเท่านั้น และทำให้ผู้ควบคุมการบินที่ศูนย์ควบคุมการบินที่บอสตันเริ่มสงสัย แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีมีรายงานถึงเบนสไลนี่
ประสบการณ์ด้านการจี้เครื่องบินของเราส่วนมากจะจบลงด้วยดีครับและผมก็ไม่ได้กังวลเรื่องจี้เครื่องบินสักเท่าไหร่เลย
แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที ในตัวเครื่อง เบตตี้ออง พยายามติดต่อกับสายการบินของเธอโดยการโทรเข้าศูนย์บริการการจองตั๋วที่ลารีนอร์ทแคโรไลนา
ฉันเบตตี้อองนะคะ เป็นหมายเลขสามของเที่ยวบินหมายเลขหนึ่งหนึ่งค่ะ ฉันคิดว่าเราถูกจี้นะคะ
มีใครเข้าไปที่ห้องนักบินได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีค่ะ ห้องนักบิน ไม่มีใครตอบกลับมาเลยประตูก็ปิดเราไม่รู้ว่าใครอยู่ในนั้นด้วยค่ะ และหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขห้าก็ถูกแทงด้วยนะคะ
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเครื่องบินไม่ตอบรับการเรียกจากศูนย์ควบคุม ไม่กี่นาทีจากนั้นเครื่องบินก็เริ่มออกนอกเส้นทาง และตรงไปยังนิวยอร์ก ที่วิทยุการบินในลองไอแลนด์ เดฟ บอทิเลีย คอยดูแลพื้นที่การบินในน่านฟ้าของรัฐนิวยอร์ก
ผมพูดกับตัวเองว่า วันดีๆอีกหนึ่งวันพื้นที่ สี่สิบสอง มันไม่จอแจเท่าไหร่ แต่ว่าผมนั่งลงทำงานทั้งบอสตันเรียกผมและบอกผมว่าเที่ยวบินอเมริกันหมายเลขหนึ่งหนึ่งให้คอยดูเพราะว่าเขาคิดว่าเครื่องนี้ถูกจี้
แต่ผู้จี้เครื่องบินปิดเครื่องส่งสัญญาณของเครื่อง หมายความว่าเดฟจะไม่รู้ความสูงและความเร็วของเครื่องเลย เขามีแค่สัญญาณไฟกระพริบที่หน้าจอเท่านั้น
เราคอยตามเครื่องนั้น มันมุ่งหน้าไปทางสนามบินเคนเนดีเรารู้ว่ามันออกจากเส้นทางแน่เพราะว่านั่นคือสิ่งเดียวที่เรารู้
แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ด้วยความกังวลใจที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ดูแลการบินต่อสายถึงกองกำลังป้องกันทางอากาศด้านตะวันออกเฉียงเหนือ
มีการร้องขอให้ทางทหารช่วยหรือไม่
ผมอยากจะเอาเครื่อง เอฟ สิบห้า ขึ้นนะนะ
คุณต้องให้เอา เอฟ สิบห้า ออกงั้นเหรอ
ใช่ครับ เอา เอฟ สิบห้า ขึ้นจากโอติส
การร้องขอที่ผิดปกตินี้มาถึงหูของบ๊อบมา ทหารเองคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมที่มีเป็นปกติอยู่แล้ว
มันต่างออกไปจากปกติที่จะขอความช่วยเหลือจากทางกองทัพแบบนี้นะครับ เพราะว่าปกติจะต้องผ่านการติดต่อจากทาง เอฟ เอ เอ เท่านั้นเอง
การร้องขอความช่วยเหลือของวิทยุการบินอาจจะผิดปกติออกไปแต่บ๊อบนั้นถือเป็นเรื่องที่จริงจัง
เราปฏิบัติการทันทีโดยให้เครื่องบินขับไล่ที่ฐานทัพที่โอติสเตรียมพร้อมออกปฏิบัติการครับ
ฐานทัพอากาศโอติส แมสซาชูเซตส์อยู่ทางเหนือของนิวยอร์ก สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขณะที่เห็นเส้นทางของเครื่องที่หลงจากเส้นทางอยู่เหนือนิวยอร์ก เดฟ บอชิเลียติดต่อเครื่องอีกลำหนึ่งในบริเวณนั้นได้
กรุณาเปลี่ยนเครื่องส่งสัญญาณ ผมถามว่าคุณเห็นเครื่องอเมริกันแอร์ไลน์ทางด้านซ้ายหรือเปล่าเขาบอกว่าเห็นบินผ่านไปแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
รายงานตำแหน่งสุดท้ายของเที่ยวบินอเมริกันหนึ่งหนึ่งก็คือตอนเหนือของแมนฮัตตันเมืองนิวยอร์ก แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ในเที่ยวบินหนึ่งหนึ่งนั้นเบตตี้อองทำหน้าที่ของเธออย่างดีที่สุด ที่จะบอกให้ทางภาคพื้นรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเครื่องตอนนั้น
ฉันเข้าไปในห้องนักบินไม่ได้ค่ะ
มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อืม ต้องมีแน่ๆค่ะ
คุณทำได้ดีแล้วนะเบ็ตตี้ ใจเย็นๆนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เครื่องบินเริ่มส่ายไปมาอีกแล้วค่ะส่ายมากเลยด้วย
เบ็ตตี้ตอบกลับด้วย เบ็ตตี้ยังอยู่หรือเปล่า ติดต่อเธอไม่ได้แล้ว
แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เครื่องของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินหนึ่งหนึ่งชนกับอาคาร World Trade Center ด้านเหนือ ชนเข้าไประหว่างชั้นที่ เก้าสิบสาม ถึงชั้น เก้าสิบห้า แปดนาฬิกาห้าสิบนาที สี่นาทีหลังพุ่งชน เบนสไลนี่ที่ศูนย์ควบคุม เอฟ เอ เอ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นิวยอร์ก
ผู้ประสานงานของทางกองทัพบก บอกว่าวันนี้ ซี เอ็น เอ็น กำลังมีรายงานว่าเครื่องบินเล็กพุ่งชนอาคาร World Trade Center ใครก็ได้ส่งภาพขึ้นจอเดี๋ยวนี้เลย
จากรายงานที่เข้ามาตอนนี้คุณกำลังดูภาพสดของสิ่งที่ไม่น่าดูเท่าไหร่นัก นั่นคือภาพของอาคาร World Trade Center เราได้รับรายงานอย่างไม่เป็นทางการเมื่อเช้านี้
สิ่งที่เราเห็นก็คือไฟมันลุกท่วมไปหมดครับในใจผมรู้ว่านั่นไม่ได้เกิดจากเครื่องบินเล็กอย่างแน่นอน ผมรู้ได้ทันทีผมรู้สึกแย่มากครับในสิ่งที่กำลังดูอยู่ในตอนนั้น
แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการว่าเครื่องบินที่ชนลำนั้นก็คือ American Airlines เที่ยวบินหนึ่งหนึ่ง กองทัพอากาศเองเพื่อจะส่ง เอฟ สิบห้า เพื่อค้นหาเที่ยวบินที่สูญหายลำนั้น ที่ศูนย์ควบคุมทางอากาศในลองไอแลนด์เดฟวอชิเลียเริ่มกังวลกับเที่ยวบินอีกเที่ยวหนึ่ง United Airlines เที่ยวบินหนึ่งเจ็ดห้า รหัสของชุดส่งสัญญาณติดตามเครื่องได้ถูกเปลี่ยน และเส้นทางการบินก็ผิดปกติ
ผมตามดูในตอนนั้นและสังเกตว่ายูไนเต็ดหนึ่งเจ็ดห้าบินระดับความสูงอย่างรวดเร็ว ผมเริ่มกลัวแล้วในตอนนั้น ผมหันไปหาทางหัวหน้า และผมก็บอกว่า ผมคิดว่าเจออีกเครื่องแล้ว
เก้านาฬิกาตรง เครื่อง เอฟ สิบห้า ของกองทัพอากาศยังอยู่ห่างออกไปมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรออกค้นหาเครื่องอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินหนึ่งหนึ่ง และตอนนี้ยูไนเต็ดหนึ่งเจ็ดห้าก็เริ่มจะลดระดับลงอย่างน่ากลัว
เราเห็นมันแล้วก็มีคนคอยจับความสูงของมันตั้งแต่ หกพัน สี่พัน สองพัน แล้วก็บอกว่ามันตกลงไปแล้ว แล้วก็ร้องออกมาว่าโอ้ไม่นะแต่ตรงนั้นคือ World Trade Center
นั่นอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งเพิ่งชนพระเจ้าช่วยเครื่องนั้นชนอีกตึกหนึ่งแล้วบินตรงเข้าไปเลย ชนเข้าไปที่ตรงกลางของอาคารนั่นเกิดระเบิดขึ้นตรงกลางอาคารเลย
เก้านาฬิกาสามนาทียูไนเต็ดหนึ่งเจ็ดห้าบินชนอาคารทางด้านใต้ ตอนล่างของแมนฮัตตันปั่นป่วนไปหมดแล้ว บ๊อบมาตกตะลึงที่เห็นรายงานข่าวสดณขณะนั้น
ในตอนนั้น ความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดครับ นิวยอร์กกำลังถูกโจมตี
นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม มันคือของจริง เขาสั่งให้ เอฟ สิบห้า บินตรงไปยังแมนฮัตตัน
ความสูงเท่าไหร่ก็ได้ที่จะพาเขาไปถึงที่นั่นนะผมรับได้หมดผมต้องการไปที่นั่นและอยู่ในบริเวณนั้น จัดการให้ได้
เก้านาฬิกาสี่นาที ที่ศูนย์บัญชาการของ เอฟ เอ เอ เบนสไลนี่ที่เขาเป็นผู้จัดการระบบการบินวันแรกต้องเจอกับสิ่งที่ไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลย
ตอนนี้เครื่องบินทุกลำที่อยู่บนฟ้ากลายเป็นผู้ต้องสงสัยสำหรับผม ผมสั่งให้หยุดบินทั่วประเทศ นั่นก็หมายความว่า จะไม่มีเครื่องบินลำใด บินขึ้นไปโดยเด็ดขาด
เก้านาฬิกาห้านาที เรดาร์จับความเคลื่อนไหวของอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่เจ็ดสิบเจ็ดจากวอชิงตันไปยังลอสแองเจลิสเริ่มบินออกนอกเส้นทาง สิบเอ็ดนาทีก่อนหน้านั้นมันเริ่มบินออกนอกเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ สัญญาณจากเครื่องบอกตำแหน่งถูกปิดสัญญาณวิทยุในการติดต่อก็ขาดหาย เป็นแค่ไฟกระพริบในจอเรดาร์เท่านั้น เครื่องบินบินกลับมาทางตะวันออก และมุ่งหน้ามายังเมืองหลวงของประเทศ เอฟ สิบห้า มาถึงแมนฮัตตันแล้ว ซึ่งตอนนี้ มีแต่ภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันที่ ห้าร้อย กิโลเมตรห่างออกไปที่ฐานทัพอากาศแลงลีย์ในเวอร์จิเนีย เอฟ สิบหก อีกสองลำออกบินเพื่อค้นหาเที่ยวบินหมายเลขหนึ่งหนึ่ง เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีอเมริกันแอร์ไลน์หมายเลขเจ็ดเจ็ด บินตรงไปยังวอชิงตันดีซี
เรามีรายงานถึงสิบเอ็ดชิ้นครับว่ามีเครื่องบินถูกยึดในบริเวณนั้น และเราพยายามจะหาว่าลำไหนน่าจะเป็นและลำไหนไม่น่าจะใช่ตอนนั้นเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และคิดว่าวอชิงตันดีซีน่าจะกลายเป็นเป้าหมายอีกด้วย
เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีเครื่อง เอฟ สิบหก อยู่ห่างจากอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินเจ็ดเจ็ดที่มุ่งหน้าไปยังวอชิงตันถึงสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อจริงๆเรากำลังดูภาพสดของวอชิงตันอยู่ มีควันลอยขึ้นมา จากเพนตากอนด้วย
เมื่อเห็นศูนย์กลางของการป้องกันประเทศกำลังลุกเป็นไฟในแบบนั้น เบนสไลนี่จึงรีบตัดสินใจทันที
คงจะเกินไป ถ้าจะไม่ทำอะไรเลยในตอนนั้น ผมไม่สามารถจะควบคุมเครื่องทุกเครื่องในขณะนั้นได้หรอกครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะเอาพวกนั้นลงจากท้องฟ้าได้ มันเป็นจุดที่ผมจะต้องสั่งเครื่องบินทุกลำลงจอดในสนามบินที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจุดหมายจะเป็นที่ใดก็ตาม